ขอให้ความสุข ความสวัสดีของข้าพเจ้า จงเกิดขึ้น ได้ ก็ด้วยบ้านเมืองของเรามีความ ใจเจริญ มั่นคง เป็นปกติสุข ความเจริญมั่นคงทั้งนั้น จะสำเร็จ ผล เป็นจริงใจได้ ก็ด้วย ทุกคน ทุกฝ่ายในชาติ มุ่งที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของตน ให้เต็มกำลัง ด้วย สติ รู้ตัว ด้วยปัญญารู้ทิศ และด้วยความสุจริตจริงใจ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าส่วนอื่น จึงขอให้ ท่านทั้งหลาย ในที่นี้ ซึ่งมี ตำแหน่งหน้าที่สำคัญอยู่ใน สถาบัน หลัก ของประเทศ และชาวไทยทุกคน หมู่เหล่า ทำความเข้าใจ ในหน้าที่ ของตนให้กระจ่าง แล้วทำตั้งจิต ตั้งใจ ให้เที่ยงตรง หนักแน่น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของตน ให้ดีที่สุด เพื่อให้ สำเร็จ ประโยชน์ ส่วนรวม อันไพบูลย์ คือ ชาติบ้านเมืองอันเป็นถิ่นที่อยู่ ที่ ทำกินของเรา มีความเจริญมั่นคง ยั่งยืนไป ขออำนาจแห่งคุณพระ รัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่าน ให้ปราศจาก ทุกข์ปราศจากภัย และอำนวยสุขสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ให้สำเร็จผล ขึ้นแก่ท่าน ทั่ว หน้ากัน